สิบบาทโพลิเมอร์โพลิเมอร์นี่เขาจะมีสองแบบ จะมีกาญจนาแล้วก็อันนี้จะเป็นหมุนเวียน มุมพับ เออนี่ ไม่เป็นไรมั้ง เป็นธนบัตรเลขเรียงอยู่ค่ะใช้ได้อยู่ แบงค์ โพลิเมอร์หรือพลาสติกอะนะคะ รับซื้อใบละห้าสิบห้าบาท มาทั้งสิ้นกี่ใบหนอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบมาสิบใบค่ะห้าร้อยห้าสิบห้าบาท ห้าร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครคิดว่าราคาถูกเกินก็ยังไม่ต้องขายก็ได้นะคะหรือ ถ้าจะใช้เงินเปลี่ยนเป็นเงินก็ขายได้แต่ถ้าห้าสิบห้าบาทถ้ามีเฉพาะบัตรธนบัตรนี้ ไม่ต้องขายไปนะก็ได้เอาไปใช้ได้ปกติเลยเอาไปเข้าธนาคารก็ได้ แต่ถ้าเป็นมีรอยพับกลางไม่ซื้อเลยนะคะตรงรอยพับกลางนะธนบัตรนี้นะคะถ้าใครเก็บอย่าไปพับค่ะตรงรอยพับนี้เขาจะลอก ลอกเลยแหละนะคะอย่าไปพับนะถ้าจะเก็บนะคะ แล้วก็มีอะไรมาอีกหนอ มีแบงค์ร้อยราชินี เดี๋ยวดูก่อนว่ามี อ๋อมี <laughs> บางบางทีนะครับเปิดมา วันป้าเคยซื้อค่ะแบงค์ห้าร้อยปกผ้าไหมอ่ะข้างในเป็นแบงค์หกสิบบาท ยังตลกตัวเองเลย แต่ป้านาก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขานะเขาขายแบบนั้นป้านาก็ซื้อในราคาเกินหกร้อยบาทด้วยก็ไม่เป็นไร ซื้อแล้วก็แล้วกันก็จบไปก็ขำๆตัวเองดี ไม่ได้ดูนะคะต้องเปิดดูค่ะใครจะซื้อขายก็ใครเหมือนกันนะคะอย่าลืมเปิดดูข้างในเดี๋ยวจะเจอแบบป้านาตลกอ่ะ แบงค์ร้อยราชินีนะคะตอนนี้กำลังเป็นที่กระแสกันอยู่กำลังนะคะนิยมกันอยู่เหมือนกันแหละ เป็นชื่อเต็มๆของธนบัตรก็คือธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบค่ะสิบสองสิงหาคมสองห้าห้าเจ็ด หกรอบราชินีนะคะสวยเนาะ สวยอ่ะเนี่ยค่ะด้านนี้นะคะอีกด้านหนึ่งเป็นพระราชินีทรงยืน เราก็จะเรียกแนวตั้งพระราชินียืน แบงค์ร้อยราชินีก็จะมีรุ่นเดียวนี่แหละค่ะ สวย